จำตัวเองไม่ได้แม้ตอนที่มีชื่อเสียง เปิดภาพปัจจุบันต้น ทิคแทคโท หลังเลือกเดินทางผิด แทบลืมภาพบอยแบนด์ยุค 90 ถ้าหากจะพูดถึงกลุ่มนักร้องชายที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดัง รวมทั้งหลายๆคนนั้นยกให้เป็นกลุ่มนักร้องขวัญใจในอดีต หนึ่งในนั้นแน่นอนว่าต้องมีชื่อของกลุ่มนักร้องแห่งยุคอีกหนึ่งวง อย่าง ทิคแทคโท สำหรับ ทิคแทคโท ศิลปินไทยชายหนุ่มหล่อผมยาว 3 คน ในรูปกลุ่มนักร้องญี่ปุ่นจากค่าย คีตาเอนเตอร์เทนเมนต์ ซึ่งเป็นวงที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน แตกต่างจากนักร้องวงอื่นในสมัยนั้น ประกอบด้วยสมาชิก ต้นวิทูลตับป่านิยาพร ตี้เจแปนดิษยานนท์ เป้เชษฐ์ปีชาสกุลวงศ์ ส่งผลงานสร้างชื่อเช่น มีฉันมีเธอ รักรักเธอ กลับไปคิด หลับตา นาทีเดียว มองให้ดี ถัดมา เป้เชษฐ์ปีชาสกุลวงศ์ ขอถอนตัวออกมาจาก ทิคแทคโท และได้มีสมาชิกคนใหม่ นั่นคือหนึ่งองค์การมาลารัตน์ ซึ่งได้ร่วมทำผลงานเพลงอัลบั้มล่าสุด ปัจจุบันหนึ่งกับเป้ได้ออกมาจากวงการ ผันตัวทำกิจการส่วนตัวและก็หนัง เช่นเดียวกับตี้ที่เพิ่งจะเริ่มสร้างครอบครัวที่ประเทศฮ่องกง ส่วนต้นก็ทำกิจการส่วนตัวและก็รักษาตัวเอง ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ความดังก็ค่อยๆลดน้อยลงตามกาลเวลา ประกอบกับต้นสังกัดคือค่ายคีตามีเหตุผลจะต้องปิดตัวลง ทำให้วงทิคแทคโทค่อยๆจางหายไปในความทรงจำของผู้คน ในตอนที่มีชื่อเสียง ต้นเกิดหลงเดินทางผิด กว่าที่ทางบ้านจะทราบเรื่อง ต้นก็สูญเสียความจำไปแล้ว จากที่เมื่อก่อนเขาจะเป็นคนร่าเริง ใจดี รวมทั้งหลังจากนั้นได้กลายเป็นอีกคนหนึ่งไปเลย แต่ว่าปัจจุบันนี้ต้นทิคแทคโทมองสดใสเพิ่มมากขึ้น ครอบครัวก็ยิ้มได้ ที่เห็นต้นดีขึ้น เสียดายเด็กดีๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้น้องต้นก็รับประทานยา รักษาอยู่เรื่อยๆก็ดีแล้วขึ้นมาก ทำงานอะไรได้เล็กน้อย ดูแลตัวเองได้บ้าง หัวเราะได้ ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนเดิม 100% แต่ว่าถ้าหากพอจำเรื่องราวต่างๆได้ ช่วยตัวเองได้ แม่ก็พอใจแล้วค่ะ แม่เก่า